สวัสดีครับวันนี้เราก็จะทำลาบหมูนะครับลาบเหนือลาบลำพูนอันนี้ มีเนื้อหมู หนึ่งกิโลแล้วก็เลือด ตะไคร้ ข้าวเหนียวนึ่งเรียบร้อย นึ่ง อันนี้ก็เรียกอะไร เส้นจีบ่ เส้นจี ต้องเอามาทอด กรอบแล้วก็จะมีไส้ มีตับมีหนังหมู ไส้ตับ แล้วก็หนังหมูหนังหมูจะมีทั้งกรอบทั้งต้มเดี๋ยวเราไปสับหมูกัน เอาเลือดใส่ลงไป ดึบเพื่อเพิ่มสีสันของเนื้อ นี่เนื้อหมูที่เราสับมาเกือบสองชั่วโมง ตอนนี้ใส่พริกลาบลงไปแล้วใช่ไหม ใส่พริกลาบลงไปแล้วนะครับ ก็เอามานูดนีดนูดนีดนูดนีดให้มันเข้ากัน
เขาเรียกว่ามาโคเลโคเล
เอามาโคเลบอก
มาโคเลโคเล
เอามาโคเลโคเลโคเลให้มันเข้ากัน แล้วก็จะมีหอมเจียว
เอาออกกะออกจากถุงกะถุงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ๊ยยูทูบเบอร์นี่แบบว่าไว้ยังไงเนี่ย
นี่จะบอกพ่อมเนาะ มีต้มไก่อยู่หลังบ้านอีกอะ
ก็บอกให้ถ่ายให้หน่อยบอกให้อุ่นมา
โอ้ไม่ได้มีเวลาเลยอะ
คนตั้งเยอะแยะ
ไอ้อ้วนไป ไอ้อ้วนมาบอก
โอ้อยู่วัน
อ้วนบอกเลยจบไปเนี้ยแล้ว ค่ะ
นี่หอมเจียวกับกระเทียมเจียวนะครับแล้วนี่เครื่อง ผักที่ต้องเอามาใส่มี
ผักผัก หั่นนี่
อันนี้เขาเรียกผักอะไรครับภาษาทางการ
ผักอะไร
ที่บ้านเรียกผักแพรว
แก้วนะ
ผักแพรวนะ
ก็คือผักแพรว
ภาษาเหนือผักไผ่ใช่ไหม
ผักแพรว
ผักไผ่
เอาว่าไงลูก
แล้วก็ใส่ผงนัวลงไปเกลือเหรอ
ชื่ออะไรอีกอะลูก
อยาก
เกลือนึกว่าผงนัว
ตุ๋ยลูก
ใส่เกลือลงไป
แข็งแรง
ใส่เกลือลงไป
เดี๋ยวน้องไปเสียบแบตให้ยายก่อนแล้วมานี่ก่อนลูก
แล้วก็แป้งนัวลงไป โคเลโคเล
นะ อยากได้ต้มไก่อย่างเดียวละต้มไก่อย่างเดียวอย่าง ว่าว่าเข้ามากันหมดแล้ว ฮะ
แล้วก็มีนี่นะครับพริกลาบพริกลาบลุงอิน
อ้าวบ้านคุณไม่มีโค้กมันมีอะไรแล้ว
เฮ้ยโฆษณาให้เขาอีก <laughs> พริกลาบลุงไม่อิน
อ้าว
ฮะ
ไม่โทรนะพริกลาบเฉยๆอันนี้
อ้าวดีแล้ว
อ้าวก็บ้านเราก็มีโค้กสิอ้าวไม่มีโค้กแล้วจะทำยังไงอ่ะอ้าว
เขามีเป็นซองขายนะครับเป็นพริกลาบทางเหนือ สูตรทางเหนือลำพูน จากนั้นก็นวดนีดนู่นนีดให้มันเข้ากัน
เอาค่ะโค้กทำส้มตำมี
โคเลโคเลให้มันเข้ากันอีกรอบแล้วมันก็จะเหนียว
กับข้าวเยอะแล้วจะตำส้มตำอีกเหรอ
ใครจะ
เออเออมีมีค่ะมีโค้กตำส้มตำ
ใครจะมาตำส้มตำอีก
ขายโลชั่นเนาะทุกอย่าง
ใช่เหรอ
มีปุ๋ยอะไร
อ๋อ
มีต้อง มีสลัดห่อด้วยนะ
อย่าให้เผ็ดมากนะสูตรจะแสบ
โอ้หลุดมือ อ่ะน้องหั่นได้ใช่ไหมอ้าวหั่นผักไทย หั่นยังไงเนี่ย
<laughs> แล้วก็นี่ครับ เครื่องในหมูต้ม เราต้มเสร็จแล้ว
พ่ออาบน้ำแล้วเหรอ
ก็จะมีไส้
ไม่อาบ
มีตับมีหนังหมู
จะอาบน้ำตอนนี้เดี๋ยวเด็ก
ต้มเอามาใส่
เดี๋ยวแม่จะอาบ
จะเต็มหม้ออยู่แล้ว ใส่มันลงไป แล้วก็โคเลโคเลให้มันเข้ากัน
คน คนคุเลคุเล
ใส่น้ำต้มน้ำน้ำต้ม เครื่องในหมู
อ้าว
ลงนิดหน่อยเพราะมันจะเหนียวเกินไป เพราะว่างั้น
เออมันยังไม่ห้าโมงก็ยังไม่ขาย อ้าวตูนหั่น
ใช่แม่
หั่นโคเลโคลาหั่นโคเลโคลา หั่นอย่างนั้นนะลูกเดี๋ยวบอยมันจะจับใส่กันเลย
ดูผักเราที่จะมากินกับดูมีเป็นกระสอบ
ยังไม่หมดเลยยังขนมาอีก
ยังไม่หมดนี่ดู
มีเป็นกระสอบกระสอบกระด้งกระด้าง เยอะมาก
ถ้าจะกินลาบหมูทางเหนือนี่ต้องมีเวลาหนึ่งวันเต็มๆนะครับ
ลากมาแล้วสองชั่วโมง
นี่สับตั้งแต่สิบเอ็ดโมงนะสับหมูเนี่ยตอนนี้ห้าโมงละห้าโมงเย็นละ
ได้ถึงเวลาจะกินแล้ว กลัว
มันต้องเอาหนังหมูไปกรอบไปต้มเนี่ยครับหนังหมูกรอบเครื่องในกรอบไส้กรอบ
แม่มีถุงถุงพลาสติกเก่าอ่ะ เอามาใส่
เนี่ย อันเนี้ยสะอาด เดี๋ยวลากข้างเดี๋ยวมาก่อนนะ ตายหาละแต่ละคน เดี๋ยวตูนเอาผักไปลง
อันนี้หนังหมูกรอบ
ตูนเอานั่นมาด้วยเอามะเขือเทศในตู้เย็น
หนังหมูกรอบ
สองสามสองสองถ้วยเลยนะมาหมดเลย
แคบ
อันนี้ต้องกรอบเองด้วยนะ ทำใหม่สด ใส่เกลือลงไปอีก
ผักไม่พอ หนู
แล้วก็มีนี่
หนูน้ำปลาราดไปเลย
เดี๋ยวเขาจะเอาน้ำปลาราดนะครับ
เออน้ำปลาเดี๋ยวไปราดข้างล่างให้มัน
เอาน้ำปลาราด
ไปราดข้างล่าง
อันนี้เอามากินกับลาบหมูเหมือนกัน มะเขือเทศ หลวงพ่อไม่เทศแต่มะเขือเทศแทนนะครับ เดี๋ยวทำเป็นคลิปเดียวก่อนอันนี้อันนี้จะคลิปสั้น
พริกขี้หนูไหม
มะเขือเทศนะครับนี่คือมะเขือเทศหลวงพ่อไม่เทศแต่มะเขือเทศแทนแล้วกันนะครับ
โยนอาจารย์ให้น้อง
<laughs>
เดี๋ยวหาหน่อย มัน นั่นนี่ขยับให้จานเนี่ยโยนอาจารย์ใหญ่ๆให้น้าหน่อยอันนึงในตู้ นั่นแดงก็จะ จานสีเงินก็ได้
ผักแพรวลงไปผักไผ่
เออนะเอาหนูจับผัก
ส่วนไผ่ลงไป
จับไปอีก
ต้นหอมผักชีลงไป
สามลูก
อันนี้เขาจะไม่มีสะระแหน่ใส่เหมือนที่อีสานนะครับ
เอาสามลูก
ไหน
เนี่ย
ไม่เลย
เดี๋ยวมันมีผักอยู่ใน
ใส่สะระแหน่ไง
มันใส
อยู่ยังเอาแม่
มัน
ฮะ
เอาจับ
ไม่มี
มันไม่มีเหรอจริงๆมันก็ใส่ใช่ไหม
จับใส่ จับมาหน่อยมาหน่อย
เออ ยูทูบเบอร์ไม่รู้เรื่องนี่หว่า
ยูทูบเบอร์ไง
ยูทูบเบอร์ไม่รู้เรื่องนี่บ้าเฮ้ย
ให้อีสานไม่ใส่แล้วไม่เหลือแล้ว
แล้วก็ยกไปไว้ข้างล่าง
เหนียว
ใส่เขียวเขียวใส่มันไม่เขียวมากเลย เออมันบอก
แม่ใส่อันนี้เลยบอกก็ไอ้เครื่องกรองเนี่ย
ใส่เครื่องกรอบไงใส่เลย
กินเลยบอก
อ่าเดี๋ยวก็ยำเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เด็กกิน จะได้หอมเผ็ด สี่ห้าโมง
เอา
เครื่องกรอบลงไปนี่ครับเครื่องในกรอบ มีไส้ มีหนังมีตับมีซิงกี้
นี่ ใส่ไปลูกเก็บเก็บเข้าไปฝั่ง
และนี่ก็นี่คือหนังกรอบ
แล้วก็ยกไปไว้ข้างล่าง
หรือว่าแคบหมูนั่นเอง
ทั้งหมด
แล้วก็มาคนใส่กันเข้าไปอีก ลาบหมู ลำพูน ใส่ เครื่องในกรอบหนังกรอบ หนังต้มตับต้มหนังกรอบสดตับกรอบ เยอะแยะไปหมด
ไม่ใช่เอาหน้าใส่ ไม่ใช่เอาหน้าใส่ดิ
แล้วก็มี หอมเจียวกระเทียมเจียว ตักใส่ลงไปอีก
ใส่หมดเลย
ยักยักไว้หน่อยเนอะหน้าหน้าใส่ข้าวคั่วอยากคั่ว
เอ้ยใส่ เอาไว้นะช้อนนะ
เป็นอันเสร็จสิ้นครับ
เป็นอะไรเยอะ
ลาบหมูลาบเหนือ แหมสับเหนียวทั้งวันวันนี้ใช้เวลาตั้งแต่สิบเอ็ดโมง ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าละ ลงจอกันได้แล้วนะครับนี่เครื่องเคียง
เค็มหรือเปล่าเนี่ย
แหม
ลาบ ลาบเขาใส่
ปุ๊บเอาลุย